สวัสดีครับอยู่กันเกม teamfight tactics นะฮะอ่ะตัวแรกหยิบมาแยกกับเขามา <laughs> เคทลินฮะได้มาเป็นถุงมือ กับไอเทมในรอบแรกครับ3 บาทฮะ ไม่มีไอเทมครับ ส่วนตัวครับเราหยิบได้หมดเลยนะฮะมี5 บาทเนาะได้จากเมื่อกี้อีก3 บาทก็นะฮะเอาไว้เผื่อเลือกฮะดูกันว่า augment จะออกมาเป็นอะไร ก่อนจะไปดู augment แล้วก็ <laughs> สองรอบเลยอ่ะ โหรวยตายเลยอ่ะแย่แย่แย่ไหนไปดูคนอื่นนี่คนอื่นก็เหมือนว่าจะมีไอเทม2ไอเทมนะฮะบางคนได้ไอเทมบางคนได้เงินพอๆกันนะครับอ่ะ augment ฮะแม่หยิบมาไม่ตรงสายอะไรเลยนะครับอาคมนักประดิษฐ์กระสุนแฝด sniper อะไรไม่มีเลยฮะหยิบบอดี้การ์ดมาก็แล้วกันนะครับบอดี้การ์ดอันนี้ก็เหมือนว่าดีอยู่นะเป็น augment ที่ทำให้บอดี้การ์ดเนี่ยส่งต่อพลังให้กับตัวที่ยืนด้านหลังบอดี้การ์ดได้นะครับแต่ต้องเปิดผสานก่อนฮะตอนนี้ผสานบอดี้การ์ดยังไม่เปิดฮะมันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ พลังของบอดี้การ์ดก็เป็นพลังป้องกันนั่นแหละเปิดกีผสานก็ส่งให้ตัวด้านหลังแบบ 100% นะฮะอ่ะไอเทมรอบนี้ครับ2อันเลยโอเคตอนนี้ได้ผสานบอดี้การ์ดมาแล้วนะฮะนี่ครับนะฮะมันจะมีตุ่มๆๆด้านหลังบอดี้การ์ดนะฮะคือส่งต่อพลังป้องกันให้กับตัวด้านหลังที่ไม่ใช่บอดี้การ์ดนะครับถ้าส่งให้บอดี้การ์ดได้นี่จะโคตรถึกเลยนะฮะถึกแล้วยังถึกขึ้นอีกนะฮะแต่มันส่งให้ได้เฉพาะตัวที่ไม่ใช่ผสานบอดี้การ์ดนะครับ ก็จะทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยถึกขึ้นนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมยังไม่ได้เลือกนะว่าจะไปทางสายไหนอาคมก็ได้อะกระสุนแฝดก็ได้ assassin ก็ได้ฮะบอดี้การ์ดไปได้กันแทบจะทุกผสานฮะตัวเองเป็นตัวแท้งนะเดี๋ยวดูอีกทีว่าตัวไหนมัน2ดาวก็อาจจะไปทางสายนั้นนะฮะตอนนี้ยังไม่มี2ดาวสักตัวครับก็แพ้ไปนะฮะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยถ้าเล่น Blitzcrank นะครับผมว่าบอดี้การ์ดมันน่าจะไปกับ assassin อะ <laughs> เพราะว่าถ้าอยู่กับ sniper เนี่ยมันจะดึงมาไงและ sniper เราไม่ได้ยิงไกลฮะ damage ก็จะ drop ลงนะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ถ้ามี Blitzcrank นะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็เปิดผสาน assassin ได้แล้วฮะเดี๋ยวรอเลเวลต่อไปครับรอบต่อไป ส่วนสายอื่นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่มีศัตรูมาอยู่ใกล้ๆนิดหน่อยนะถ้าเล่น Blitzcrank นะอย่างเช่นกระสุนแฝดฮะดึงมาก็มายิงใกล้ๆตัวเองอาจตายได้ง่ายเหมือนกันนะหรือไม่ก็อาคมครับมันก็ไปได้แหละแต่เสี่ยงๆหน่อยนะฮะไปกับ assassin ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดเพราะว่า assassin โดดไปฝั่งนู้นได้กรอบแบบฟรีๆจากบอดี้การ์ดนะฮะน่าจะลงตัวสุดและ assassin ก็จะถึกมากขึ้นด้วยครับได้กรอบป้องกันมาซึ่งปกติ assassin ตายง่ายฮะอาจจะตายยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะก็น่าสนใจดีแต่เดี๋ยวดูอีกทีว่าปั้นเกิดหรือเปล่า อ่ะ Blitzcrank มาอีกตัวฮะแล้ว Miss Fortune ก็มาครับเนี่ย <laughs> บอกว่าไม่เหมาะมันก็จะมานะฮะอยากปั้นก็อยากปั้นนะแต่พอ sniper มันยิงใกล้ๆอะ damage มัน drop แล้วมันก็เสี่ยงตายด้วยนะฮะ ดึงมาไว้ก่อนก็ได้อะ ลองดูก็ได้อะ ถ้าจะเล่นจริงก็ต้องเอา Blitzcrank ครับไปด้านหน้าแทนนะฮะ <laughs> ไปดึงตัวแล้วให้ศัตรูอยู่ด้านหน้าแทนดาเลียสก็จะมายืนด้านหลัง buff ให้ตัวด้านหลังแทนนะฮะอะไรประมาณนั้นนะก็ได้อยู่ครับแต่อยากจะไปกับ Assassin มากกว่านะฮะดูเหมือนว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากกว่ารอดูกันว่า Assassin จะปั้นเกิดหรือไม่ฮะรอบนี้ก็แพ้อีกแล้วฮะ เลือกตัวปั้นไม่ถูกเลยครับหยิบไอเทมไม่ถูกเลยนะฮะเอานี่แล้วกันฮะ เผื่อได้ Miss Fortune ฮะหยิบมาเป็นคาถาฮะก็จะได้เป็น Jewel Gauntlet ถ้าไม่ใช้ก็ไปให้พวก Assassin ก็ได้ฮะ คาตาก็ใช้ได้ฮะอากาลิก็ใช้ได้นะฮะก็หยิบมาพอได้อยู่ไม่งั้นก็ทำเป็นไอ้นี่ก็ได้Hextech Gunblade นะครับตอนนี้ฮะใช้ตัวแพงไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ Assassin ยังไม่2ดาวสักตัว เอาจริงไปกับถึกทนก็ได้อะถึกทนได้เลือดใช่ไหมเลือดเยอะอยู่แล้วได้กรอจากบอดี้การ์ดอีกก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะฮะแต่เดี๋ยวเราเล่นตัวที่เรามีตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ Assassin นะฮะไม่ก็กระสุนแฝดส่วน sniper เนี่ยถ้า Miss Fortune 2ดาวก็อาจจะเล่นนะฮะดูกันอีกทีตัวมาทางไหน <laughs> แหมเดาไม่ถูกเลย และตัวก็ออกมาทางถึกทนครับขอบคุณครับ วาย2ดาวฮะ ไม่เอาไม่ปั้นดีกว่าผมเห็นเอ็กโคมีเอ็กโคอยู่มีป๊อปปี้ด้วยป๊อปปี้บอดี้การ์ดนะฮะ เดี๋ยวพยายามทำบอดี้การ์ดให้ได้สักขั้น2ก็ได้เกราะสัก200ก็ทำให้ตัวด้านหลังครับถึกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะเน้นๆบอดี้การ์ดดีกว่า หยิบ Augment มาแล้วฮะเดี๋ยวใช้ให้คุ้มนะฮะอย่างน้อยก็ขั้น2ครับถ้าขั้น3ก็ได้ถึง350หน่วยเลยนะฮะสำหรับพลังป้องกันก็ถือว่าเยอะมากๆเลยฮะส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ sniper ครับโอเคไม่เล่นก็ได้ฮะ sniper น่าจะปั้นยากครับคอกเมาเขาก็มีแล้ว2ตัวแล้วดูบอดี้การ์ดเขาฮะโอ้โหอย่างถึกเลยเลี้ยวหน้า2ตัวครับก็ เดี๋ยวเอา Assassin ไปล้วงแล้วกันนะฮะไปล้วง sniper ซะเลย Assassin ตอนนี้ก็4ตัวครับ <laughs> ทารอนมานะฮะเกรฟขึ้น2ดาวนะครับผมขาย sniper ทิ้งดีกว่าไม่เล่นมันละเกรฟ2ดาวเอามาใช้ เล่นกับ creep นี่ก่อนฮะเดี๋ยวเผื่อแพ้ creep จะอายเขารอบนี้ เอาลงไปเป็นคาทาลิน่าแล้วกันนะครับไม่ทันแล้วครับหมดเวลาแล้ว ลูกสีทองมาเลยนะฮะ ทารอนมาก็เป็น4ตัวแล้วตอนนี้ฮะ ลูกทองก็ได้นิโคเฮลกับเงินนิดหน่อย ส่วนไอเทมชิ้นที่2ครับ เป็นผ้าคลุมนะฮะ เอาไปทำเป็น Bloodthirster ได้นะครับ ให้กับ Assassin ที่ตีกายภาพฮะ แล้วก็มาเลยเป็นดาวนะฮะ โอเค รอบนี้ฮะ เราได้ทวิต2ดาวฮะ เอ็กโคอีกตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่า Assassin มาถี่เหมือนกันนะ เหมือนว่าไม่ค่อยมีคนเล่นฮะ รอบนี้เอาทวิสลงไปเปิดผสานก็แล้วกันฮะ ตอนนี้บริการเรายังขั้น1อยู่นะครับ Assassin ก็จะได้กรอบมาเห็นได้ว่ามีรูปกรอบป้องกันก่อนที่จะโดดไปนะฮะทำให้ตายยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ก็1ดาวนะคาตาลิน่าแตกไปแล้วฮะเหลือทวิสครับและฝั่งเขาโอ้โห เราได้เกราะกายภาพก็จริงนะแต่ฝั่งเขาเหมือนว่าจะเน้นเวทหรือเปล่าฮะทีมอาคมเลยครับอาคมขั้น 1 มีท้าดวลขั้น1 นะฮะ
I see things clearly.
อ่ะเอ็กโคครับ2ดาวโอเค รอบนี้ลงได้5ตัวเอาลงไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวรีบลงเวลก็ไปทำ Assassin ขั้น2นะครับ
I can do this.
เอ็กโคนี่ก็ชิ้นส่วนได้ฮะตอนนี้แต้มผมเริ่มเหลือน้อยแล้วครับผมทำไอเทมให้คาทาลีน่าไปเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะน้อยไปมากกว่านี้ฮะซึ่งก็ทำเป็น Infinity Edge ครับส่วนไอเทม Echo เนี่ยเดี๋ยวรอเข็มขัดมาทำเป็นชิ้นส่วนเผื่อว่าจะได้เป็นโมริโลและในรอบนี้ครับก็สู้กับเทคโนเคมีฮะชนะไปครับ ขอชนะบ้างแล้วไม่ไหวแล้วคือแพ้มาตลอดเลย <laughs> เดี๋ยวแต้มมันจะเหลือน้อยมากๆครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ7แล้วยิ่งเล่น Assassin ด้วยครับมันจะเสี่ยงๆหน่อยๆ <laughs> ผมทำไอเทมให้เลยแล้วกันฮะ มาดู Augment ที่2ครับเป็นจังหยาดก็ได้นะเรามีชิ้นส่วนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยาวหรือเปล่าผมเอานี่แล้วกันนะฮะได้ไอเทม1ชิ้นเป็นแบบสุ่มนะซึ่งก็ถ้าใส่ให้ตัวละครฮะถ้าขายไปปุ๊บมันก็จะแยกชิ้นส่วนมาให้ฮะทำให้เราสามารถสร้างไอเทมที่ต้องการได้นะฮะถ้ามีชิ้นส่วนที่เหมาะสมนะครับตอนนี้ฮะคาตา2ดาวแล้วนะครับลงเวลไปกันต่อฮะอยากไปที่เวล6เพื่อเปิด Assassin ขั้น2ครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าผมมีปัญหาในเรื่องของ Bodyguard นะฮะมันต้องมีตัวยืนหน้าตัวหนึ่งไว้คอยรับ damage สักหน่อยไม่งั้น Assassin โดดไปนี่คือโดน damage แทนก็อ่ะเอาเอ็กโคไปตรงกลางก็แล้วกันฮะไปรับ buff ของดาเลียสนะฮะ Bodyguard ตัวหนึ่งมันให้ buff ได้แค่2ตัวนะ รอบนี้ครับเราเจอกับ2แสงนะฮะแล้วก็มีเป็นจักรพรรดิครับไอเทมมา full แล้วนะฮะแนวหน้าก็หนาซามิล่าก็มีไอเทมนะฮะแต่ติดที่ว่าตอนนี้1ดาวเยอะไปหน่อยครับฝั่งเราฮะคาตา2ดาวรอไอเทมเป็น blue buff อยู่ไม่ก็เป็นเฮกเทกันเบดนะฮะยังไม่ได้เลย ขอน้ำตาบ้างกันแล้วกันฮะได้เลือกคู่แรกเลยฮะน้ำตาอยู่ตรงหน้าบ้านเลยโอเคได้น้ำตามาโชว์แกตอีกแล้วเหรอ <laughs> ป๊อปปี้ครับขึ้น2ดาวฮะลีโอน่าก็มานะฮะตอนนี้บอดี้การ์ดของเราบางๆไม่สมกับเป็นบอดี้การ์ดเลยฮะไม่2ดาวสักตัวแนวหน้าคือแบบยืนแทบไม่ได้ฮะรอบนี้เดี๋ยวผมเอา Assassin ไปขั้น2นะฮะเอาลีโอน่าไปด้านหน้าเอาป๊อปปี้มา buff Assassin ตัวด้านหลังนะครับทารอนเกินมา วางนี่ก็ได้ ได้รับ buff พลังกัน100หน่วยฮะไม่งั้นก็อ่ะชิดริมมันไปเลยไป ไป ผมว่าตอนแรกผมมองว่าไม่มี Assassin นี่หว่าซึ่งมันก็มีฮะ Assassin ขั้น2ครับมาคู่กับองค์กรนะฮะโอ้โหจะไป sniper ก็ไม่เกิด Assassin ก็โดนแย่งจะปั้นเกิดหรือเปล่าเนี่ยต้องแย่งตัวกันอีกแล้วนะฮะแย่จริงๆเลยแพ้ไปครับ บิดแข้งครับขึ้น2ดาวฮะเอ็กโคมาอีกตัวดาเลียสมาอีกตัวรอบนี้เอาบิดแข้งลงไปก็แล้วกันนะฮะแทนป๊อปปี้ป๊อปปี้ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากลงเวลกันต่อเดี๋ยวต้องไปหาตัวแพงมารีบใช้ก่อนอีกทีมหนึ่งนะฮะ จริงๆผมใส่ Jewel Gauntlet ให้กับคาตาเลยก็ได้นะฮะแต่อยากให้ Hextech Gunblade กับ full buff มากกว่าแม้รู้ว่ามันขายมันก็จะได้เป็นไอเทมเล็กๆนะฮะแต่เดี๋ยวจะรอลุ้นรอบ creep อีกสักรอบหนึ่งฮะรอบนี้ก็เจอกับทีมแก้ทางอีกโอ้โหปั้นก็ไม่เกิดยังจะโดนแก้ทางอีกฮะเป็น Bumble Vest ฮะกัน critical ตีไม่ค่อยจะเข้าเลย เล่นยากจังฮะเกมนี้เหมือนโดนแก้โดนแกล้งตลอดเลยแปลกๆยังไงไม่รู้หรือบางทีอาจจะคิดไปเองก็ได้มั้งเขาอาจจะทำไอเทมมาตรงสายเขาอยู่แล้วฮะมันต้องมีนะ ก็นั่นแหละฮะของมันต้องมีครับ Hextech Gunblade ฮะไม่งั้นนี่คือไม่มีอะไรฮิวเลยนะฮะรอบนี้ก็ไม่มีดาบเลยเหมือนกันครับขอบคุณครับโอ้โหไอเทมอย่างเกลือเดี๋ยวเอาเข็มขัดให้กับนี่ก่อน Echo ก่อนฮะได้ชิ้นส่วนอาจจะเปลี่ยนไอเทมเป็นโมเดโลก็ได้ฮะซึ่งจะทำโมเดโลก็ได้แหละแต่อยากจะเอาไว้ทำอย่างอื่น รอบนี้ก็เจอกับจักรพรรดิครับมีเป็นบอดี้การ์ดเหมือนกันนะฮะซึ่งจักรพรรดิดูแล้วน่าจะไปทาง full เลยแหละและเอ็กโคฮะ skill อย่างสวยโดนแทบทุกคนฮะแต่เสียดายตรงที่ว่ามันไม่มี heal นะฮะไม่มีเลยฮะจาก augment ก็ไม่มีจากไอเทมก็ยังรออยู่ <laughs> รอต่อไป มาที่เวล7ฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มเวล8ครับรอบนี้ฮะบอดี้การ์ดเรา3ตัวนะครับสงสัยจะได้ 4-4 บอดี้การ์ด4มือสังหาร4นะฮะ เป็นแบบ balance ฮะไม่หนามาก damage ไม่สูงมากครับถ้าอยากได้ damage สูงๆก็ต้องไป Assassin 6นะฮะถ้าอยากได้หนาๆก็ต้องไปบอดี้การ์ด6นะครับรอบนี้ฮะเจอกับเทคโนเคมีครับไม่ไหวฮะอย่างที่บอกครับมันไม่มีฮิวอะคือหนาขึ้นก็จริงนะแต่มันไม่มีอะไรที่แบบว่าดูดเลือดได้เลยครับไม่ไหวฮะ3ดาวเขามีแล้วฮะไอเทมแก้เขาก็มีครับ Bumble Vest นะมีเป็น Dragon Claw ด้วยและด็อกเตอร์มุนโดด้วยฮะ นี่คือบริการได้ buff เกราะ100แล้วนะฮะ <laughs> เหมือนไม่ได้ยังไงไม่รู้ไปเลยดีกว่า buff เกราะ200ไปเวล8ผมสุ่มและหัวร้อนแล้วฮะของก็ไม่ได้ดั่งใจไหนจะโดนแก้ทางอีกเอ็กโคมาอีกตัวฮะเดี๋ยวหาตัว2ดาวขึ้นมาให้มากกว่านี้ครับแนวหน้าไม่ค่อยจะมีเป็นบรอมครับมาตันแนวหน้าโอเค ได้ตันเพิ่มมาอีกน้อยหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนฮะมีเป็นบอดี้การ์ดนะครับยอร์เดนไม่รู้จริงจังหรือเปล่าเก็บไว้เต็มเลยอาจจะจริงจังฮะแต่เปิดบอดี้การ์ดมาก่อนครับตอนนี้ฮะป๊อปปี้เขา3ดาวแล้วนะครับฝั่งเราคาตาไปล้วงครับเหมือนว่าจะหมุนทีมันโดนหลายตัวอยู่ก็โอเคฮะชนะได้อยู่ฮะเกือบแพ้แล้วนะครับ29แต้มฮะจะหมดแล้วฮะแต้มเนี่ย รอไอเทมมาเนิ่นนานเดี๋ยวจะเอาน้ำตามาทำเป็น blue buff นะครับซึ่งก็อยู่ที่ชาโคฮะและน้ำตาก็โดนแย่งขอบคุณครับโอ้โห อ่ะดาบก็ดาบอ่ะ มันแปลกๆนะเกมนี้เหมือนโดนแกล้งโดนแย่งอะไรตลอดเลยเล่นยากยังไงไม่รู้ฮะอ่ะตอนนี้ครับทำเป็นเฮกเทคกันเบดฮะเดี๋ยวเอาให้คาตาลีน่าไปแล้วกันนะครับเอามาฮิวสักหน่อยฮะไม่ฮิวยืนไม่ได้ครับเสียดายครับคือมันไม่ได้ blue buff ฮะ โอเคดาเลียสมาชาโคก็มานะฮะเอาชาโคลงไปก็จะได้เป็นองค์กรขั้นหนึ่งนะครับ เรามีไอเทมเป็นลาซิเฟอร์ฮะอยู่ที่ทวิตฮะอาจจะโยกมาให้ชาโคแทนฮะ Assassin ผมว่าอาจจะเล่นแค่นี้ฮะแค่4ตัวบอดี้การ์ด4ก็เดี๋ยวรอนู่นครับอากาลิมาฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างครับเขามีจริงแล้วนะฮะแตกพ่ายไปฮะฮิวไม่ทัน blue buff ไม่เบ โอเคครับ Augment ฮะก็สาย Assassin นะฮะเมื่อ HP ต่ำกว่า 60% เนี่ยจะล่องหนนะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็ลบล้างสถานะ debuff ทั้งหมดนะครับเราเล่น Assassin 4ก็ทำให้ Assassin รอดมาอีกนิดหนึ่งฮะซึ่งก็จะต้องฮิวให้ไหวครับอ่ะเคลียร์ตัวขายตัวแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าครับ โอเคลีโอน่าฮะมาช่วยยืนแนวหน้าครับแล้วก็เอ็กโคฮะ2ดาว2ตัวกาลิโอก็มากาลิโอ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 ถ้าจะเล่นเนี่ยมันต้องลงในนู่นฮะตัวที่9ครับเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนฮะได้ไปเวล9หรือเปล่าไม่รู้แต้มจะหมดแล้วด้วย รอบนี้ครับเจอกับกลายพันธุ์ฮะแล้วก็มีเป็นอาคมครับเน้นๆเป็นโชแกตนะฮะโชแกตไอเทมจัดเต็มมาเลยครับกันคิกันเวทครับตีไม่เข้าฮะโอ้โหแต่เลเวลเราเยอะกว่าฮะถึง2เวลครับอาจจะใช้จำนวนนี่แหละฮะสู้ครับตอนนี้ลุมแล้วฮะแม้จะตีไม่เข้าแต่ก็ลุมตีก็ได้อยู่ ขอน้ำตาสักอันเถอะ <laughs> รออยู่นานแล้วฮะน้ำตา มาลองดูไอเทมฮะตัวครับเสื้อฮะแล้วก็อีกลูกหนึ่งเข็มขัดโอ้โห ไหนว่าน้ำตาไม่มี Sunfire Cape ไปก่อนเลยต่อด้วย Dragon Claw นะฮะจริงๆดองไว้คือกะว่าจะ Bloodthirster ให้กับชาโคตอนนี้ก็ยังไม่เกิดซึ่งผมจะพยายามเน้นไอเทมไปที่ Assassin นะฮะ Bodyguard มันก็หนาอยู่แล้วฮะตอนนี้ชาโค2ดาวครับโอเค ได้หนามาอีกนิดนึงเดี๋ยวรอไอเทมในวงล้ออีกสักหน่อยฮะว่าจะมีน้ำตาไหมถ้าไม่ได้ครับอาจจะต้องทำเป็น Hand of Justice ฮะให้กับคาตาลีน่าฮะและคาตาลีน่าก็เดี๋ยวโอนไอเทมมาให้อากาลินะฮะมีตัวสำรองเป็นตัว1ดาวอยู่แล้วธนูก็จะงงๆอยู่อันหนึ่งต้องรอดูว่าจะเอาไปคู่กับอะไรได้ฮะรอบนี้ฮะเจอกับ Assassin ฮะเป็น Blitzcrank Assassin ฮะและ Assassin ก็ขั้น2ครับมีองค์กรอยู่ด้วยฮะซึ่งก็พยายามจะไปทาง6 Assassin แหละฮะอาจจะได้ในช่วงเวล8ครับรอบนี้ฮะเจอกับ Assassin เหมือนกันครับก็ได้อยู่นะเราได้เปรียบในเรื่องของความหนานะฮะจาก buff ของ Bodyguard ครับชนะไป เลียวน่าฮะ2ดาว2ตัวครับโอ้โหถ้า3ดาวนี่ก็โอเคอยู่นะไอเทมพร้อมอยู่ดาเลียสมาอีกตัวหนึ่งซึ่งก็มีทางเลือกนะเราจะไป5องค์กรก็ได้ฮะตัวสุดท้ายลงเป็นองค์กรอะไรก็ได้ฮะเพราะเดี๋ยวอากาลิก็เป็นองค์กรนะฮะก็จะเป็น4องค์กร อ่ะมีเป็นทวิสมาฮะโอเคเดี๋ยวผมขายไอเทมของทวิสนะฮะซึ่งทวิสเมื่อกี้ก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันฮะและไอเทมเอาให้ชาโคไปซึ่งก็จะประกอบใหม่เป็น Rapid Fire Cannon ก็ได้หรือไม่ก็ Thief's Glove นะฮะหรือว่าเราจะรอดูวงล้ออีกสักรอบหนึ่งครับเผื่อจะได้ของอะไรที่มาขายแล้วได้ดีๆขายทวิตเร็วไปหน่อยนะเหลือแค่ตัว1ดาวเองรอบนี้ครับเจอกับจักรพรรดิครับมีเป็นส่องแสงฮะจักรพรรดิยังไม่ full ฮะไซออนยังไม่มาแต่ตอนนี้ตีสเวนไม่เข้าครับไอเทมเขาคือกันทั้งเวทกันทั้งกายภาพเราก็อ่ะไม่ไหวแล้วไม่อยากจะแพ้ใส่ให้เลยฮะเจาะกรอบไป โอเคฮะน่าจะชนะได้เพราะลีโอน่าครับได้ Sunfire Cape ลดฮิวนะฮะแล้วก็กันเวทให้สเวนดีตีไม่ค่อยเข้าฮิวไม่ค่อยขึ้นครับน่าจะลีโอน่าฮะรอบตะกี้ช่วยแบกเอาไว้ฮะไม่งั้นก็คือแพ้แล้วนะฮะตอนนี้แต้มเหลือ22ครับคือ โคตรน้อยอ่ะแต่ก็โอเคฮะกลางๆตาราง ทนอีกนิดหนึ่งฮะแล้วก็ลุ้นกันว่าจะได้ blue buff หรือไม่ครับรอบนี้ฮะเจอกับจักรพรรดิครับเป็นขั้น2นะลงมา4ฮะมีสัญลักษณ์1อันนะครับซึ่งก็มีซาบิล่าฮะตีโคตรฟรีครับแต่ในตอนนี้ครับรอมไปหาเลยครับ stun ไปนะฮะเหมือนว่าจะตีเข้ายากหน่อยนะว่าทั้งทีมเราเนี่ยแม้กระทั่ง Assassin ฮะมันก็กันกายภาพหมดครับทำให้ยืนไหวฮะ หาอะไรก็ได้ที่มีน้ำตาเป็นส่วนประกอบ ซึ่งก็มีเป็นโชจินอันเดียวนะฮะ โชจิน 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 มีคนเอาไหมโชจิน โชจิน โชจิน ไม่มีคนเอาผมไปเอาโชจินนะฮะ โคตรลุ้นเลย คือมันมีไอเทมอยู่แค่ชิ้นเดียวอะที่มีน้ำตาเป็นส่วนประกอบอะ <laughs> ไม่งั้นนี่คือผมจะไม่ได้ blue buff แล้วนะฮะ แล้วก็โอเคเราได้ blue buff มาจนได้ครับ นอกจาก blue buff เนี่ย เราได้เป็น Infinity Edge ด้วยนะครับ โอ้โห หยิบ Augment นี้มาคือโคตรคุ้มค่าเลยนะฮะ ได้ไอเทมแบบตรงสายพอสมควรนะครับ มาเลยฮะ อากาลิโอเค ไปแทนนี่เลยฮะคาตาลีน่าฮะ แล้วก็ต้องเสียเวลาใส่ไอเทมใหม่ฮะ เริ่มจาก blue buff ก่อน แล้วก็ต่อด้วย Infinity Edge A O R O ไปแล้ว ใส่ไม่ทันแล้วโชแกตตัวเบลเลอร์ฮะ โชแกต3ดาวครับ Infinity Edge ใส่ทันอยู่ฮะ แต่ Hextech Gunblade นี่เหมือนจะใส่ยากครับ เธอนี่ไม่หยุดอยู่กับที่เลย ผมปล่อยไปก่อนแล้วกันแล้วฮะ อาจจะแพ้ในรอบนี้ครับ 22 แต้มสุดท้ายฮะ แต่ไม่แพ้ฮะ ไปลุมโชแกตกันแล้วฮะ ไหวหรือเปล่าฮะลีโอน่าแท้งอยู่ครับ มีเป็น Sunfire Cape ฮะ ช่วย burn heal ก็ไม่ขึ้นฮะ ยังไงก็ต้องมี heal นะครับ เดี๋ยวทำเป็น Hextech Gunblade ก็แล้วกันนะฮะ ให้ตัวเองเนาะ ซึ่งจริงๆจะให้คาทาริน่าก็ได้แหละ คาทาริน่าเรายังมีอยู่นะครับ แต่ถ้า damage น้อยมันก็ heal ได้น้อยอะนะ ให้ตัวเองดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มหาตัวกันดีกว่าฮะ เผื่อจะได้ลิโอน่า3ดาวเอ็กโคก็จะ3แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป อ่ะ ดึงมาฮะตัว3บาท เอ้าชาโคฮะ จะ3เหมือนกันครับ ขาดอีก4ตัวฮะ ก็น่าสนใจนะชาโคเมื่อกี้ damage ดีอยู่นะฮะ ไอเทมมี2ชิ้นตรงสายอยู่ เดี๋ยวรอดูว่ามีไอเทมอะไรให้เราย่อยเล่นฮะ รอบนี้ครับเจอกับเทคโนเคมีฮะ3ดาวบานเบอร์ฮะ แต่อากาลินี่ก็ไถแหลกครับ แล้วก็มีบรอมช่วย stun ครับ หยุดการโจมตีไป และก็ดันโดนโยนไปครับ ต้องไถไป ซึ่งปัญหาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ทวิตฮะ ทวิตเขาตีฟรีครับ และอากาลิไปหาทวิตแล้วฮะ ยังไงครับ โอ้ไถไม่โดนทวิตอีก โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว 11 แต้มแล้ว คาตาลิน่ามาอีกตัวฮะ ยังไม่2ดาวนะครับ เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนฮะ ไอเทมรอบนี้ก็โอ้3อันเลยครับ ดีเลย ผมได้คาถา2อันได้ ดาบด้วยได้ ผ้าคลุมนะฮะ โอเค ชาโคมีไอเทม full ทำเป็น Bloodthirster ฮะ แล้วก็ไอเทมที่เหลือทำเป็นโมเรลโลให้กับเอ็กโคฮะ แล้วก็ Ionic Spark ครับ น่าจะได้ใช้เอาให้เอ็กโคเหมือนกันนะฮะ เอาไปลดต้านเวทศัตรูก็จะช่วย support ให้กับอากาลิฮะตีแรงขึ้นนะครับ ถือว่าไอเทมรอบนี้ไม่เกลือเลย มาเป็นก้อนนะเดี๋ยวเราเอาให้ตัวสักตัวหนึ่งครับแล้วก็ขายตัวตัวนั้นฮะมันก็จะมาเป็นเศษให้เราประกอบใหม่ฮะเอ็กโคฮะ3ดาวโอ้โหเลียวน่าก็มาอีกตัวฮะจะ3แล้วเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมทำไอเทมก่อนฮะรีบทำก่อนเอาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนฮะแล้วก็เอาให้เอ็กโคฮะโบเลโล Ionic Spark นะครับBloodthirster ฮะหรือว่าทำ Runaan Hurricane ก็ได้ครับซึ่ง เอานี่ก่อนเอ็กโคเอาหมัดไปแล้วก็ ทำ Infinity Edge ได้นะฮะให้เอ็กโคนี่แรงขึ้นแต่เอาไปสุ่มเองก็ได้ครับเดี๋ยวเอาดาบให้ดีกว่า Bloodthirster ฮะให้กับชาโคแล้วก็ธนูสุดท้ายครับไม่รู้จะให้ใคร วางไว้ก่อนเผื่อมีไอเทมอะไรน่าสนใจให้ผสมครับรอบนี้ฮะเจอกับฐานรับจ้างฮะเอ็กโคของเราได้เป็น Jewel Gauntlet ฮะไอเทมสวยเลยแต่ skill ช้าไปหน่อยฮะโดนเจ้าหน้าที่จับไว้และก็ได้ skill จนได้ครับดูดิฮะแรงไหมว่าก็แรงอยู่นะฮะถ้าได้สุ่มแบบ Jewel Gauntlet หรือ Infinity Edge อย่างเงี้ยฮะเอ็กโคน่าจะแบกได้ฮะ นี่ฮะออกตัวช้าหน่อยแต่ damage อันดับ3นะฮะไม่เร็วเลยฮะเอ็กโคปกติผมไม่ค่อยทำเป็นตัวแบกเท่าไหร่มีวันนี้ได้โอกาส3ดาวก็จัดไปครับอ่ะเดี๋ยวเลีโอน่าสักหน่อยดีกว่าผมว่ากานิโอน่าจะไม่ได้ปั้นแล้วแหละไม่มีแรงฮะแต่หยิบมาไว้ก่อนครับตอนนี้มีเป็นชาโคมาอีกตัวฮะชาโคก็ damage ระดับ2นะเมื่อกี้แรงดีเหมือนกันน่าทำขึ้น3ดาวนะฮะเอ้าอากาลิมาโอเคได้อากาลิ2ดาวแล้วฮะรอมานาน damage น่าจะดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวรอดูกันครับส่วนธนูฮะไม่รู้จะให้ใครให้คาตาลิน่าแล้วกันนะฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับจักรพรรดิฮะแล้วก็โชแกตครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่ไอเทมจัดเต็มตีไหวหรือเปล่ามาลองดูกันครับแต่ในตอนนี้ฮะเก็บไปแล้วฮะไคสาฮะแตกไปแล้วครับไปลุมโชแกตแล้วฮะเลือดอย่างเยอะฮะโดน burn เรื่อยๆเหมือนกันฮะจากเลียวน่าและก็เอโคฮะถ้าได้ใช้ skill ฮะโบเลโลก็ช่วย burn ครับส่วนอากาลีฮะ true damage ครับแรงอยู่ฮะชนะไป แต่แรงขึ้นเวล9ผมว่าผมไม่มีแล้วแหละน่าจะหยุดที่เลเวลนี้แหละฮะกาลิโอคงจะไม่ได้ใช้ฮะถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปทางองค์กร5นะฮะอ่ะสุ่มกันครับได้บรอมฮะและก็บรอม2ดาว รอบนี้ครับเจอกับเทคโนเคมีฮะ3ดาว4ตัวเลยฮะก่อนหน้านี้เราแพ้ไปฮะสู้ไม่ได้เพราะว่าทวิตเนี่ยตีฟรีนะครับตอนนี้อากาลิ2ดาวเลยฮะไปเก็บทวิตไม่ได้ฮะหนีไปซะก่อนครับไถหนีไปซะก่อนฮะทวิตก็เลยยังคงตีฟรีอยู่ฮะเสี่ยงหน่อยครับถ้าฆ่าทวิตไม่ได้นี่คือแพ้เลยนะฮะและก็เรียบร้อยฮะเอ็กโคช่วยไว้ครับพร้อมกับอากาลิฮะไปไถใส่หน้าฮะชนะไป ไอเทมครับ ไอเทมเอาอะไรดีอะของ damage full แล้วเดี๋ยวเอาให้เลียวน่าดีกว่าฮะเลียวน่าก็ ไปช่วยกันลด <laughs> จริงๆมันไม่ stack นะแต่พอมี2อันมันเหมือนกับช่วยกระจายให้หลายๆคนฮะลดต้านเวทได้ครับได้ทั้งหน้าทั้งหลังเพราะว่าไอโคโดดไปด้านหลังเลียวหน้าอยู่ตรงกลางถ้าจะสร้าง Jewel Gauntlet ก็ได้นะเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวว่ารอไปสุ่มกันดีกว่าฮะจากผสานชิ้นส่วนนะครับจะได้เอาเทมให้คนอื่นนะฮะเอาให้เลียวหน้าถึกๆหนาๆหน่อยแล้วกันนะฮะได้ลดต้านเวทด้วยแล้วก็ทีมสุดท้ายที่เราเจอฮะเป็นทหารรับจ้างครับมีเป็นถึกทนนะฮะมีจิงมีเป็นไคสะนะฮะวางตัวไม่ถูกเลยจับตัวยากเหมือนกันนะไคสะ2ดาวแล้วด้วยนะไคสะเขาอะ มาลองดูฮะบิสแข้งไม่ได้จับไคสะฮะแต่ไปจับควินซะอย่างนั้นครับไคสะตีฟรีฮะแย่แล้วครับใส่เป็น Giant Slayer ฮะตีได้แรงขึ้นครับโอ้โหแต่ skill เอโคนี่โคตรดีเลยนะฮะโดนกันเป็นกลุ่มแบบเยอะมากๆอ่ะเกมพลิกเพราะเอโคเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ไคสะคนสุดท้ายครับยังไงฮะไปไถใส่หุ่นซะอย่างนั้นครับโอ้โห ไคสา Giant Slayer ด้วยเลือดเยอะก็เจ็บหน่อยถ้าไม่มี Hextech Gunblade ก็น่าจะยืนไม่ไหวครับตอนนี้ฮะชาโคใกล้3ดาวแล้วนะครับอู้หูบิดแข้งไม่ทงไม่ทำเลียวน่ามาอีกตัวหนึ่งเอาเลียวน่าก่อนเลียวน่าใกล้จะ3ชาโคก็จะ3ไม่รู้จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนดีตอนนี้เหลือ4บาทไปส่องดูอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสงสัยคีย์บอร์ดจะค้างฮะมีการปรับตำแหน่งเกิดขึ้นนะฮะโอเค ไม่เจอฮะแห้งจริงๆ อ่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปรับก็ได้เอาบิดแข้งมาวางตรงกลางฮะเวลาเขาดึงมาจะได้อยู่กลางสนามนะครับแล้วก็ปรับบรอมฮะไปตันทางขวามือลองดูกันครับส่วนเอโคฮะโดดไปสวยๆฮะ skill ก็วางสวยๆครับโดนไป หลายตัวอยู่ฮะได้ slow อยู่ฮะบรอมก็ stun ต่อครับแต่ไคสาเขาฟรีจริงๆฮะจับตัวยากมากเลยฮะโชคดีที่ไม่ได้ใส่เป็น Jewel Gauntlet นะฮะไม่งั้นนี่คือผมเจ็บมากๆอ่ะอันนี้แค่โดนแรงแต่ไม่ cri นะฮะแล้วฝั่งเราก็มีก่อฮะ Assassin พอยืนไหวอยู่นะครับ กาตาลีน่า2ดาวฮะมาพร้อมกับไอเทมของเธอเลยโอ้โห เกมนี้ไอเทมสวยอยู่นะครับ มีทุนในการสุ่ม24 บาทในการหาตัว3ดาวอีก2ตัว <laughs> ลองดูนะฮะตัว3บาทดึงมาแล้วก็เรียบร้อยฮะชาโค3ดาว ขอเลียวน่าสักตัวได้ไหมมายืนนานๆได้ burn นานๆได้รับ damage อีกสักหน่อย เอาวะได้ครับผม3ดาว3ตัวฮะเกมนี้อิ่มเอมฮะ รู้เขาติ้งอะไรผมจับแยกมั่งดีกว่าลองดู โดดไป2ฝั่งเลยนะครับบิดแข้งได้ดึงเป็นนี่ครับไคสาฮะดึงมาครับเรียบร้อยฮะ stun ไปชั่วคราวแล้วก็โดนต่อยต่อด้านหลังก็มีเป็นเอ็กโคฮะ skill ละลายหายไปแล้วก็เหลือแค่ไคสากับแก๊งแพงฮะอ่ะเรียบร้อยครับผลน่าจะชนะไปนะครับมาดูเกราะกันหน่อยฮะเกราะก็ Assassin ทุกตัวเนี่ยมันจะบวก200 200นะฮะนี่คือผลของ Augment นะฮะทำให้กายภาพเนี่ยแทบจะไม่เจ็บเท่าไหร่แต่โดนเวทยังเจ็บอยู่ ซึ่งถ้าได้องค์กร5นี่สวยกว่านี้อีกนะฮะ อากาลินี่จะถึกมากขึ้นนะครับ ชาโคก็จะถึกมากขึ้นนะฮะ เพราะว่ามีภาษาองค์กรช่วยสร้างกรอบป้องกันให้กับองค์กรทุกตัวนะฮะ แต่เสียดายไม่มีแรงนะฮะ ต้นเกมเละมากไปหน่อย แต่ก็ได้ Augment ครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่า Augment มีผลมากเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มไอเทม และก็ขายตัวได้ไอเทมมาประกอบใหม่ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเกราะของผสานบอดี้การ์ดนะฮะ เพิ่มให้ตัว Assassin เนี่ยถึกมากขึ้นนะฮะ ก็มีผลนะครับ ส่วน Augment สุดท้ายฮะทำให้ Assassin เนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายฮะเมื่อเลือดลดต่ำกว่า 60% ฮะแล้วก็ลบล้าง debuff ฮะก็มีอากาลีครับช่วยฮิวนะฮะซึ่งถ้าไม่ได้กันเบนนี่ก็แย่เหมือนกันนะฮะไม่มีอะไรที่แบบว่าฟื้นฟูเลือดเลยมีแต่เกราะก็ไม่ไหวนะอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ